แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาติดตั้งโคมไฟดาวไลท์นะครับผมไฟดาวไลท์ก็เป็นไฟที่อยู่ตาม ห้องนอนห้องนั่งเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในบ้านของเรานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ วันนี้มีทริคเทคนิคง่ายๆ ที่จะเจาะเพดานยังไงให้กลม แล้วก็ใส่หลอดไฟดาวไลท์ได้พอดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าช่างกำลังเลื่อยอยู่นะครับผมก่อนที่จะทำเป็นวงกลมแบบนี้เนี่ยเราต้องทำยังไง และก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มันไม่มีอุปกรณ์อะไรซับซ้อนนะครับ เป็นวิธีการ DIY ง่ายๆนะครับ มาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยครับผม ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการวัดนะครับง่ายๆ อันนี้ใช้ตลับเมตรนะ วัดขาในนะครับ
อืม
วัดวงกลมในนะครับ ประมาณนี้นะครับ
10
เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ประมาณ15 เซนนะครับ
15 15 ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่
15.5 เอาครึ่งหนึ่งนะ
ครึ่งหนึ่ง
ไม่วัดไม่ใช่ขอบนอกเนาะ
ขอบในครับ
ขอบในครับผม 15.5 นะครับ โอเค เราได้ตรงนี้แล้ว
ครึ่งก็คือ
เราก็เอามาหารครึ่งนะ 15.5 7 2 14
7 7.5 7 เซนครึ่งนี่
7 เซนครึ่ง ก็7เซนครึ่ง ก็วัดจาก
7 ถึง8
ตรงนี้นะครับที่เป็น อันนี้เป็นเกลียวปล่อยเนาะสีดำน็อตยิงฝ้านะ
ครับ
เราเจาะรูไว้เลย1อัน แล้วก็มา mark อีกทีก็7เซนครึ่งนะครับทุกคนตรงนี้นะ อันนี้ก็จะได้เป็นจุดศูนย์กลางพอดี ง่ายๆเลย
เพื่อที่จะ อย่างนี้
นี่
ดินสอ
เสร็จแล้วก็นี่เอาดินสอวาดเลยเป็นวงเวียนนะ มันก็จะใส่ได้พอดีนะครับ ดาวไลท์เราจะใส่ได้ปิดได้สวยพอดีนะครับ
แล้วก็เอาดินสอใส่เข้าอย่างนี้ครับ
โอ้ดินสอใส่เข้าไปอย่างนี้นะเป็นวงเวียนวงเวียน
เดี๋ยวตัวอย่าง ดูตัวอย่างครับ เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ขันน็อตเข้าเลยครับ
นี่ทุกคนอ๋อ ง่ายๆเลยเนี่ยใช้ซีไลน์นะครับใช้ซีไลน์ขันน็อตเข้าไป นี่
ดินสอ
เสร็จแล้วก็ดินสอนะครับอะไรก็ได้นะครับหรือปากกาก็ได้นี่หมุนอย่างนี้เลยฟึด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 ผมไอ้ ก็ใช้ใบเลื่อยนะแทงแทงเข้าไปครับ แทงแทงให้ฝ้ามันทะลุเข้าไป อย่างนี้เอง
เวลาดึงก็บิดไปเรื่อยไปตามรอยดินสอ
โอ้ ก็เทคนิคการเลื่อยนะครับก็ต้องบิดไปเรื่อยช่วยนิดนึงนะ อันนี้คือก็ช่างค่อนข้างที่จะชำนาญมากนะครับ ก็เลยทำเหมือนง่ายๆนะแต่จริงๆก็ต้องใช้แรงแขนนะบิดใบเลื่อยช่วยนะครับทุกคน นี่ ลากยาวๆนะลากใบเลื่อยยาวๆมันจะได้ขาดเร็วๆนะ แต่ว่าในการที่จะ mark จุดแล้วก็เลื่อยเนี่ยจำเป็นต้องรู้จุด C line ด้วยนะครับทุกคนว่าเหล็ก โครงสร้างบ้านเราอยู่ตรงไหนนะครับ จริงๆถ้าไม่ใช่บ้านที่เราเคยเลื่อยเนี่ยก็ต้องขึ้นไปดูบนฝ้าก่อนนะครับว่า
ติดนะครับใช้คัตเตอร์
C line C line ตรงไหน อ๋อว่าแล้วก็เจองานด่วนนะทุกคนเจอรถไฟนอนครับ ขวางอยู่ตอนนี้ก็คือ C line นะ พอเจอ C line เนี่ยใช้คัตเตอร์นะ มาดูกันช่างจะแก้งานนี้ยังไง จะตัดให้ C line ร่วงลงทั้งแผงเลยหรือเปล่า
นี่ครับ
โอ้นี่นะครับผม
เสร็จแล้ว
อ๋อเจอ C line ตรงนั้น
ครับ
อ๋อ แต่ด้วยความโชคดีก็คือเราไม่ต้องเลื่อย C line นะทุกคนนะ ไม่จำเป็นต้องไปเลื่อย C line ให้ขาดออกจากกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ฝ้าเนี่ยเกิดความเสียหาย เราก็ใช้หลอด
ลงมาได้
LED เนี่ยขาสองข้างใช่ไหม ผลุกเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้กับฝั่งนี้แค่นั้นเองนะ นี่คือข้อดีของ หลอดไฟที่เป็นแบบ LED นะครับทุกคนเก็บงานสวยๆง่ายๆนะครับ นี่นะครับทุกคนหลอดไฟที่แกะกล่องออกมานะก็ ข้อดีของเขาคือมันแบนมันเป็น LED แล้วก็มีขาจับสปริงแค่นั้นเอง แล้วก็ต่อ
เป็น
connector ขึ้นมาหา ballast แค่นั้นเองนะครับ นี่ สองเส้นเนาะ
ครับ
สลับกันได้ใช่ไหมครับต่
ได้ครับต่อยังไงก็ได้ครับ
อยังไงก็ได้ก็คือ2เส้นเนี่ยสลับ LN ได้นะครับสลับได้เลยนะ ไม่ช็อตนะครับครับวันนี้เรามาเจอช่างไฟจากจังหวัดระยองนะครับนี่เป็นงาน1:4/8นะครับเป็นโครงสร้างบ้านของ บ้านโมเดิร์นเฮาส์นะครับผมเป็นบ้านที่ใช้ไฟ LED ทั่วทุกพื้นที่นะครับวันนี้เจอกับช่างโลดช่างแอร์บ้านโรงงานนะครับ นี่กำลังทำอะไรครับตอนนี้
ต่อสายไฟแบบ <laughs> มั่วๆครับ
ต่อสายไฟนะครับเป็นโคม LED นะครับ กี่วัตต์ครับตัวนี้กี่วัตต์
12 วัตต์ครับ 12 วัตต์แสงขาว
12 วัตต์นะครับผม แสงขาวนะครับ 6,500K นะครับ ทำไมต้องมี3สายครับช่าง
ลายนิวตันกาวครับ
อ๋อง่ายๆนะครับทุกคนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสายสีแดงเนี่ยจะเป็นสายลายนะสายลายก็คือสายไฟ220 โวลต์นะส่วนสีขาวก็คือ neutral นะครับ neutral หรือว่าสายดินนะครับแต่ว่าสาย ground จะแยกเห็นไหมครับ เนี่ยชัดเจนมากเขียวเหลืองนะครับสาย ground ความปลอดภัยสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตู้ circuit breaker นะทุกคน หลอดตัวนี้ต้องใส่ ballast เหรอครับช่าง
อันนี้มาอย่างเงี้ยครับมันมีบาลานซ์ในตัวครับผม
อ๋อมันมาแบบนี้ของมันเลยนะ ครับต่อยากไหม
ไม่ยากครับผมแต่อันนี้พอดีไอ้เต๋าไม่ได้ซื้อมาครับก็เลยจะยากหน่อย
อ๋อมันต้องมีอุปกรณ์
ปกติ อุปกรณ์ก็แถมมาไม่ครบครับ
แถมมาไม่ครบนะ นี่ละเอียดมากนะครับทำงานละเอียดมาก
ตัวนี้
กำลังเอาเข้าไปอันนี้เอาเข้าไปยังไงครับยากไหมครับมีตัวล็อกอะไรไหม
ไม่ยากครับไม่ยากครับมีกระปีกล็อกครับสองข้างครับ
ไหนให้ดูหน่อยครับตัวล็อกให้ขอดูหน่อยเป็นยังไง
นี่ครับ นี่ครับ
นะ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ ตัวล็อกแบบนี้
ปีกผีเสื้ออย่างนี้ครับเวลาใส่
อ๋อปีกผีเสื้อ ตอนจะใส่นี่เราต้องหุบเข้าหากันก่อน
หุบเข้าหากันครับ
แล้วก็ดันขึ้นไปตรงๆนี่นะ
ครับผม
โอ้ โอเคครับ
เข้าหางี้
อ๋อเสร็จแล้วมันจะกางออกมันเป็นสปริงใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
โอเค
กรึ๊ด
โอ้โหนี่ โอ้โหแจ่มเลย สุดยอดครับสุดยอดแผนก test น้องฟ้าเอ้ย โอ้โห นี่ทุกคน 6,500K แสงสีขาวนะครับห้อง3คูณเท่าไหร่นะ
3 คูณ 6
3คูณ6นะ ดาวไลท์6ดวงนะครับเปิดสวิตช์เดียวติดหมดทุกหลอด โอ้โหสุดยอดนะครับดาวไลท์6ดวงเปิดหลอดเดียวนะครับผม แจ่มมาสุดยอดครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาของกล่องแพ็กเกจที่เขาเอามานะครับ
CCS
12 วัตต์ 185265 โวลต์นะครับ ขนาดลูเมนนะ ความสว่างอยู่ที่ 1,260 ลูเมนนะครับโคมดาวไลท์เป็น LED โอ้ แต่ก่อนนี่มันต้องเป็นแบบถ้วยนะ ก็มันมีหลายรูปแบบนะครับทุกวันนี้นะ 6,500K No UV No HG สว่าง 100% Non Dimmable นะครับ Temperature ความร้อนอุณหภูมิอยู่ที่20 องศาลบ20 องศาถึง 50 องศานะครับเขาทำงานได้ในย่านนี้นะครับ เปิดปิด 10,000 ชั่วโมงนะครับผมก็เป็นของผลิตภัณฑ์ CSS นะครับ ผมว่าจะให้ดู ของ Schneider นะ นี่ตู้ control ย่อย บ้านหลังนี้มีกี่ห้องเนี่ย บ้านหลังนี้อันนี้ห้องน้ำ ห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำข้างในอีกนะอันนี้ห้องพระนะครับแล้วเป็นห้องนอน อันนี้เป็นห้องโถงนะครับแต่ว่า circuit breaker นี่มาตรฐานมากกี่ลูกย่อยนี่เดี๋ยวผมนับดูก่อน18 ลูกย่อยนะครับผม1 main 18 ลูกย่อย แอร์น้ำอุ่นดาวไลท์ปลั๊ก แล้วก็แยกโซนห้องไฟหน้าบ้านหลังบ้าน ปั๊มน้ำนะครับ โอ้โห เยอะนะครับไล่ไม่หมดเลยไม่รู้เจ้าของบ้านวางระบบอะไรไว้บ้างนะครับแต่ว่าก็ ใส่ลายสุดยอดเลยนี่เขาแบ่งเป็น16 16 16 16ก็คือ16แอมป์นะครับ16แอมแปร์16หมดเลยมาถึง14นี่ก็ตรงนี้เป็น32 4ช่องนะ32 4ช่องนะครับก็32แอมแปร์4ช่องเอาไว้น่าจะใส่แอร์พวกน้ำอุ่นอะไรประมาณนี้นะครับผม สุดยอดครับผม แจ๋วมากเลยครับ